รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา Idol Club ปัปปาดา Idol Club Idol Club
IDOL Club Delivery วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ ที่ต่อยอดจากอาชีพเสริมและสร้างรายได้เป็นอย่างดี จากพื้นที่เล็กๆบนหอพักด้วยสิ่งที่เขารักนั่นเองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL Club Delivery ที่จะมาเสิร์ฟความรู้ถึงที่ให้กับคนที่มีพลัง หากใครเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะทำธุรกิจ วันนี้เรามีข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆ จะมาแบ่งปันครับ อี พี นี้ขอพาคุณผู้ชมเดินทางมาแถวไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับ ที่จะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราว และแรงบันดาลใจดีๆ ซึ่งต้องบอกเลยครับผมว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ กับไอเดียและแนวคิดใหม่ๆ บนการตลาดออนไลน์ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับราเมงเด็กหอนะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเราครับเป็นอีกหนึ่งคนเลยครับผมที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับเริ่มต้นจากอาชีพเสริมจนกระทั่งกลายเป็นอาชีพหลักนะครับซึ่งเขานั้นก็เริ่มต้นจากพื้นที่เล็กๆ บนหอพักนะครับแล้วก็ต่อยอดสามารถมีพื้นที่หน้าร้านได้ ซึ่งในวันนี้นะครับเขานั้นก็พร้อมแล้วครับที่มาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวดีให้กับพวกเราได้รับฟังกันครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณท่านซีตาพุ่มสุขสันต์ครับหรือคุณติ๊กเจ้าของร้านราเมงเด็กหอนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
คุณติ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าคุณติ๊กลองเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าที่มาที่ไปของร้านราเมงเด็กหอเนี่ยเป็นยังไงมายังไงครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยมีการลาออกจากงานประจำนะคะ
ครับ
แล้วก็มาทำในส่วนของที่เป็นคริปโตเคอเรนซี
ครับ
ช่วงหนึ่งบนหอพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน ช่วงขาลงของคริปโตก็ต้องคิดแล้วว่าเงินเก็บที่เรามีอยู่เนี่ยณก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะทำอะไรต่อยอด
ครับ
และเป็นคนที่ชอบเส้นอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะทำอะไรต่อ ธุรกิจอะไรตอนนั้นก็คือจริงๆ อย่างก๋วยเตี๋ยวมันเป็นขาขึ้นขาบูม
ครับ
ซึ่งเราอ่ะมีหลายเจ้าแล้วเราไม่ทำเราต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่น โชคดีมีโอกาสได้เพื่อนดี ให้เข้าไปอยู่ในธุรกิจแฟรนไชส์แฟรนไชส์หนึ่งที่ทำเกี่ยวกับราเมง
ครับ
เราก็ได้ต่อยอดจากธุรกิจราเมงตัวนั้นของเขามา ก็คือมาปรับยุคให้เข้ากับตัวเรามากที่สุด กินง่าย ขายได้ ราคาจับต้องได้ไม่แพงไม่แรงค่ะ
ครับ ว่างงานอยู่ใช่ไหมฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหาอีกอาชีพหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืมตอนนั้นมองไหมครับว่าอันนี้จะกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคต
คิดค่ะ
คิดเลยใช่ไหม
คิดแล้ว
วางในตอนนั้นวางแผนในตอนนั้นเลย
ใช่ ว่าเงินก้อนที่เรามีก้อนหนึ่งเนี่ยเราต้องลงทุนแล้วแล้วเราต้องทำอะไรให้มันเป็นอาชีพหลักของเราในอนาคต
อืม ครับ แล้วจุดเริ่มต้นตอนนั้นคือเปิดร้านเลยหรือว่ายังไม่ได้เปิดร้านครับ
ยังไม่ได้เปิดร้านค่ะ ก็ลงไปคลุกคลีกับร้านเพื่อนก่อน
ครับ
ประมาณสองเดือน
อืมครับสองเดือนเต็มๆเลยไปเป็นลูกมือเขาเลยว่างั้น
เต็มๆ ใช่ก็คือ ใช่ไปเป็นลูกมือไปเรียนรู้แล้วไปต่อยอดให้เขาด้วยส่วนหนึ่งค่ะอ่าแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับที่ร้านเรา
ครับ ครับ ตอนที่ลองเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหม
มันก็ไม่สนุกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะติ๊กโตมาจากธุรกิจขนม
<laughs> ครับ
อ่าขายขนมก่อนแล้วก่อนเป็นอาชีพเสริมตอนทำงานด้วยแล้วก็ทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันแตกต่างระหว่างของคาวของหวานมันจะไม่เหมือนกันพอของคาวปุ๊บเราก็ต้องมาดูเรื่องวัตถุดิบดูอะไรหลายอย่างว่าการเก็บรักษายังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็คือศึกษาอย่างจริงจังเลยสองเดือน
ครับ แค่เส้นลวกๆมันจะยากขนาดนี้มีมีแอบท้อไหมฮะ
มีค่ะเพราะว่าโจทย์คู่แข่งเราเองเนี่ยด้วยความว่าเขาเป็นแบรนด์ใหญ่
ครับ ครับ
เราเป็นแบรนด์น้องใหม่แบรนด์เล็ก จะทำยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยว่าให้มันเข้าถึงเขาได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำยังไงให้ยอดเนี่ยใกล้เคียงกับเขา
ครับ
ค่ะ
มันเหมือนเราต้อง play smart มากขึ้นใช่ไหม
พัฒนาใช่ ใช่ค่ะ
เล่นเกมให้มันฉลาดมากขึ้นประมาณนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณติ๊กได้บอกว่าเราต้อง play smart มากขึ้นเล่นเกมของเราให้ฉลาดมากขึ้นเนี่ยมีกลยุทธ์อะไรบ้างครับ
ศึกษาจริงจังเลย
ครับ
ศึกษาจากช่องทางต่างๆ ในสื่อออนไลน์ทุกๆ ช่องอะไรอย่างเงี้ยว่าจุดเริ่มต้นของราเมงคืออะไร เราต้องหาคำเข้านิยามความเข้าใจของตัวเนี้ยว่าเราจะทำเนี่ยว่าเป็นแบบไหนรสชาติอะไรแต่ละเกาะของญี่ปุ่น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือศึกษาเต็มๆ
และการสื่อสารให้ลูกค้ารับรู้แล้วครับว่าอันนี้เรามีสไตล์นี้อีกหรืออีกสไตล์ไหนเนี่ยสื่อสารยังไงฮะ
อธิบาย เพราะเราเรียนรู้มาเต็มที่แล้วเมนูอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถอธิบายได้ว่าวัตถุดิบที่ทำมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ใครแพ้อะไรไม่ไม่กินอะไรเราแนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมหลังจากที่ทำการศึกษาแล้วก็เริ่มขายเนี่ยตอนนั้นช่องทางอะไรที่ขายเลยคือขายผ่านยังไงครับ
ค่ะ part แรกเลยนะ บนหอพักค่ะ
บนหอพักเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นโจทย์ที่ยากมากช่องทางที่จำหน่ายช่องแรกคือ
ครับ
Delivery ผ่านแพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์มใช่ค่ะ
ครับอย่างเดียวเลย ครับ
อย่างเดียวเลย ไม่มีหน้าร้านขายบนหออย่างเดียวค่ะ
อืม ตอนนั้นรู้สึกมองมุมมองยังไงบ้างครับ
อ๋อนิดนึงเนาะ
ท้อนิดนึงใช่ไหมเพราะมันเป้าหมายมันไกลมากใช่ไหม
ใช่ ใช่เป้าหมายว่าจะทำยังไงให้ทุกคนรู้จัก
ครับ
แล้วผ่านแพลตฟอร์ม Delivery อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนอื่นขายได้เราต้องขายได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนอื่นทำการตลาดได้เราต้องทำได้เหมือนกันใช่
เราต้องทำได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อะไรที่เขาทำเราทำได้
โอเคครับแล้วตอนที่เริ่มขายตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับ
ยอดเปิดออเดอร์มาถือว่าโอเค
ครับ
วันแรกนะคะแต่ว่าวันที่สองเราก็คิดแล้วเพื่อนไม่ได้กินได้ทุกวัน
ใช่ฮะ
อ่าเราต้องต่อยอดให้หาลูกค้าตลอดว่าจะยังไงแบบไหนก็เริ่มทำโฆษณา
ครับ ครับ
อ่าผ่านช่องทางต่างๆที่เรามีอยู่ในมือเลยค่ะไม่ว่าจะแจกโบรชัวร์
อืม ครับ ครับ
ว่ามีร้านราเมงอยู่เด็กหออยู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำป้าย
อืม
kiosk ไว้ข้างล่างที่หอ
ก็คือแสดงว่าวิธีการเนี่ยมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ออนไลน์ก็คือเรื่องของการโปรโมทผ่านสื่อต่างๆว่าไป
ใช่ ค่ะ
ส่วนออฟไลน์นี่ก็คือเป็นป้าย
แผ่นป้ายใช่
เป็นป้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าจริงๆตอนนี้ตอนที่เริ่มเข้ามาซื้อเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างฮะ
ออเดอร์แรก happy เลย
happy เลยใช่ไหมฮะ
ชื่อเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราละอันนี้ชื่อลูกค้าแน่ๆเลยอะค่ะพยายามที่ทำให้ดีที่สุดเมนูที่ออกไปจากร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราตั้งใจทำให้คุณภาพได้ไปถึงมือลูกค้าเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดอ่าเพราะเราเราต้องคำนึงถึงว่าในช่องทาง
ไม่ใช่เรื่องเรา <laughs> ครับ อืม
Delivery ทั้งหลายเองเนี่ย packaging บรรจุภัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจากร้านเราไปถึงมือลูกค้าต้องได้แบบเดียวกับเรา
แสดงว่าคุณติ๊กก็มองว่าในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนี่ยในระหว่างการขนส่งมันสามารถเกิดอาจจะเกิดข้อที่ผิดพลาดได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทางร้านเนี่ยได้มีการป้องกันยังไงบ้างในส่วนของการทำบรรจุภัณฑ์พวกนี้ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ อันดับแรกเลยคือเลือกบรรจุภัณฑ์
ครับ
ว่าจะต้องเข้าอบไมโครเวฟได้หรืออะไรก็แล้วแต่ถุงที่ใส่
ครับ
จะต้องขนาดพอดีกับว่าไม่ให้โคลงเคงจนแบบว่าไรเดอร์ถือไปแล้วก็คือถึงมือลูกค้าคว่ำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลือกหลายๆแบบคือลองผิดลองถูกทุกๆวิถีทาง
อืม feedback อะไรบ้างที่ลูกค้าเคยส่งให้กับเราทั้ง feedback ที่ดีและก็ feedback ที่รู้สึกว่าเออมันทำให้เราต้องปรับปรุงเพิ่มเติมฮะ
feedback แรกลูกค้าสั่งสองวันติด
ครับ
โทรมาเลยที่ร้าน
ครับ
เมื่อไหร่จะมีหน้าร้านพี่อยากไปนั่งกินหน้าร้านก็เลยว่าต้องขออนุญาตจริงๆว่าตอนเนี้ยขอเป็นที่หอก่อนอะไรเงี้ยค่ะอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคงั้นพี่สั่งทุกวัน
อืม ครับ อืม
หรือพี่ไปรับเองได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่าอ่ะได้มีอีกท่านหนึ่งโทรมาว่าอ่ะน้ำซุปเข้มข้น
อืม ครับ
จากซื้อ Delivery มาซื้อหน้าร้าน
อืมหน้าร้านคือ
ก็คือโทรมาเลยแล้วก็วิ่งลงมาอ่าวมาส่งข้างล่างใช่ค่ะ
โทรมา อ๋อครับผม ในมุมมองของแง่ของการทำธุรกิจสมัยเนี้ยนะครับ
ค่ะ
การลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เยอะแล้วถูกไหมเรามองในแง่ของสมัยก่อนการที่คุณจะเปิดร้านขึ้นมาสักร้านหนึ่งได้อย่างน้อยต้องมีเงินทุนก่อนแต่อันนี้คือคุณติ๊กแค่ลงทุนเล็กๆในครัวของตัวเองก่อน
ค่ะ ใช่ ถูกค่ะใช่
ถูกไหมฮะตอนนั้นลงทุนเยอะไหมครับ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งค่าอุปกรณ์อย่างเตาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องใช้
ใช่ไหมฮะ ครับ คือเหมือนลงทุนครั้งเดียวไปเลยใช่ไหมฮะถึงจุดไหนครับที่มองว่าเราจะต้องมีหน้าร้านแล้ว
ใช่ค่ะ ติ๊กได้โอกาสดีๆจากแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับ
เจ้าหนึ่ง
ครับ
ให้ไปทดลองเปิดหน้าร้านตอนนั้นก็ตุ้มๆต่ำๆว่าเอ๊ะเราจะทำได้หรือเปล่า
เหมือนกับเป็นอีเวนต์
ใช่เป็นอีเวนต์หนึ่งเลยค่ะหนึ่งเดือนเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอยู่ว่าทำได้ไหม
อ่าครับผม
ต้องลองโอกาสมาแล้วอะไรเงี้ยใช่เป็นคนที่แบบโชคดีว่ามีโอกาส
อืม โอกาสมาแล้ว ครับ
ทุกคนหยิบยื่นโอกาสให้แต่ว่าก็ต้องตัวเราเองอีกว่าเราต้องทดลองจากโอกาสนั้นนะแล้วต่อยอดเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม มีโอกาสแล้วกัน
มีโอกาสใช่
มีโอกาสที่ดีผ่านเข้ามาในชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วตอนที่ไปออกบูธตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สนุก
สนุก
รอบแรกสนุกเลยตอนแรกตื่นเต้น
เพราะเราเห็นลูกค้าแล้วไหมตัวต่อตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ลูกค้าได้ถาม feedback ปากต่อปากเอง Delivery อะค่ะเราไม่สามารถถามลูกค้าเองได้โดยตรงต้องโทรถามหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็เกรงใจลูกค้า
ครับ ครับ
แต่ว่าช่องทางจำหน่ายหน้าร้านเองอะค่ะที่ไปออกอีเวนต์เนี่ยเราได้คุยกับลูกค้า
ครับ
เจอทั้งดีและไม่ดีต้องบอกงี้ว่าบางคนก็เอ้ยราเมงก็เหมือนขนมจีนธรรมดา
อืม อืมครับ
อ่ะเหมือนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเราก็บอกโอเคเปิดใจก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ว่าเราไม่ได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่อาจจะดูว่าเหมือนกันกับราเมงค่ะแต่ว่าของเรามีความหนึบกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพอชวนคุยลูกค้าไปเรื่อยๆลูกค้าเริ่มติดใจเหมือนแบบซื้อใจด้วยเพื่อน
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ
อ่าแล้วเขาก็มาซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
แล้วอะไรคิดว่าเป็นจุดเด่นของสินค้าเราครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจฮะ
น้ำซุป
น้ำซุป
ใช่
จากเมืองต่างๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วสามารถบอกโจทย์ลูกค้าได้อย่างว่าลูกค้าแพ้อะไรเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างน้ำซุปกระดูกหมูถ้าคุณไม่กินคุณกลัวเหม็นคาวก็เปลี่ยนเป็นน้ำซุปโชยุได้อะไรเงี้ยค่ะอ่าด้วยความที่เราทดลองเองอะไรเงี้ยเราสามารถบอกลูกค้าได้เต็มๆ
อืมครับ ครับ นอกจากน้ำซุปแล้วมีอย่างอื่นไหมครับที่ทำให้เป็นจุดเด่นของร้านเราครับเส้น
เส้น เราดีที่เส้นหนึบกว่าบะหมี่ต้องบอกก่อนว่าหนึบกว่าบะหมี่
อืม ความแตกต่างระหว่างเส้นบะหมี่กับเส้นราเมงเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ
เป็นเส้นสีเหลืองเหมือนกันค่ะผลิตจากแป้งสาลีเหมือนกันนะคะแต่ว่าด้วยตัวเส้นของบะหมี่เองเนี่ยเขาจะไม่มีความหนึบเหมือนราเมง คือของราเมงอ่ะที่หนึบกว่าเนี่ยนวดนานกว่า
นวดนานกว่า
ใช่จริงๆอย่างเส้นทุกๆตัวค่ะถ้าศึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าสิ่งที่หนึบได้เนี่ยเกิดจากไข่เป็นตัวโครงสร้างแล้วก็
อืม ครับ
การนวด
ครับ
การคลึงการอะไรหลายๆอย่างค่ะใช่
ครับ อย่างนี้ในในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบเนี่ย
ค่ะ
คุณติ๊กเลือกเองเลยใช่ไหมฮะหรือว่ามี
เลือกเอง
คุณสมบัติอะไรบ้างครับวัตถุดิบจะต้องผ่านเกณฑ์อะไรของคุณติ๊กบ้างครับ
วัตถุดิบเลือกเองทุกอย่างจะต้องผ่านเกณฑ์คือต้องเป็นที่ยอมรับของทุกคนได้
ครับ
ทุกคนเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราคาจับต้องได้
อืมครับผม
เราจะไม่ได้เอาแพงโดด
ครับ
จนลูกค้าจับต้องไม่ได้พอคอสมันจะขึ้น
อืมก็ เหมือนชื่อนะอะไรสำหรับเด็กหอใช่ไหม
ใช่เด็กหอก็คือเป็นสไตล์ราคาแบบจับต้องได้สำหรับเด็กใช่
ครับ จับต้องได้กับทุกคน
ค่ะ
นะครับผมโอเคฮะแล้วในส่วนของเมนูต่างๆเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับงั้นเอาเป็นในเรื่องของเริ่มต้นก่อนเอาเมนูเริ่มต้นก่อนแรกๆเลยเป็นเมนูอะไรบ้างฮะ
ใน part แรกของที่ทำที่หอค่ะจะมีทั้งหมดสิบสามเมนู
ครับ
สิบสาม เมนูเนี่ยก็ตัว main หลักจะแบ่ง main เนื้อสัตว์เป็นสามแบบ
ครับ
ก็คือจะมีชาหมูชาชูค่ะ เบคอน แล้วก็เป็นไก่กรอบกรอบ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มอีกอันหนึ่งคือจะเป็นกุ้งไปกินมาแล้วโอเคเราชอบอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มกุ้งสดเข้าไปในต้มยำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จะเป็นเมนูเดียวที่มี
อืม อืมครับอันนี้คือเริ่มต้นมีสิบสามเมนูเลยฮะตอน
ค่ะ ใช่ใช่
โอ้โหคือสุดยอดมากคุณผู้ชมครับ
สิบสามเมนู
สิบสามเมนูแล้วตอนนี้มีเมนูเด็ดอะไรบ้างครับ
เมนูเด็ดตอนนี้ที่ลูกค้าสั่งเยอะสุดนะคะ จะเป็น signature ของร้าน จะเป็นชาชูมิโซะทงคัตสึ
อืมครับผม
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการคิดสูตรของที่นี่เองก็คือจะเอาซุปมิโซะอะค่ะมาผสมกับซุปทงคัตสึ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เติมเชื้อหัวหอมเข้าไปเชื้อน้ำมันนะคะเพื่อให้ได้กลิ่นและรสชาติมากขึ้น
ครับ
อันนี้จะเป็นทางร้านของทางร้านเลย
อืม ครับผมโหคุณติ๊กครับคุณสมบัติมาเยอะขนาดนี้แล้วผมเริ่มอยากเห็นแล้วครับผมว่าหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวคุณติ๊กพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชมครับโอ้โหอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยแล้วคุณติ๊กครับแล้วอันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านค่ะ จะเป็นชาชูทงคัตสึค่ะ น้ำซุปเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ ก็คือจะได้กลิ่นหอมของตัวกระดูกหมู
ครับ
ที่เราใช้เวลาต้มประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เคี่ยวจนได้ที่ค่ะ
ส่วนประกอบนี่มีอะไรบ้างครับเนี่ยในนี้
ส่วนประกอบในราเมงจะมีไข่นะคะ มีหมูชาชู มีข้าวโพดเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปค่ะ แล้วก็ต้นหอมสาหร่ายลูกชิ้นนารูโตะค่ะ
อืมนั่นเนี่ยดมนิดนึงฮะ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชมครับเมนูต่อไปแล้วครับ
เมนูต่อไปอันนี้จะเป็นเมนูที่ทางร้านต่อยอดเองนะคะ ก็คือจะเป็นมิโซะทงคัตสึชาชูนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีส่วนผสมของตัวซุปมิโซะกับซุปทงคัตสึที่เป็นซุปกระดูกหมูค่ะ แล้วก็เบรกด้วยน้ำมันหอมระเหยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปค่ะ
ต่อไปเลยครับคุณติ๊กครับ
ซารุราเมงค่ะ จะเป็นเมนูเส้นเย็นนะคะ เสิร์ฟกับน้ำซุปเย็นค่ะ
อ่าอันนี้น้ำซุปเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ก็คือเสิร์ฟคู่กัน
ใช่ค่ะ
รสชาติจะเป็นยังไงครับ
กินแล้วสดชื่นค่ะ
เมนูต่อไปเลยครับ
อันนี้จะเป็นของทานเล่นค่ะ ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าของทางร้านนะคะ เป็นเกี๊ยวซ่าหมูค่ะ
แบบไหนครับ
อันนี้เป็นแบบย่างน้ำค่ะ ซึ่งทางร้านเองเนี่ยจะใช้แบบย่างน้ำไม่ใช้ทอดน้ำมันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะมีมากกว่านี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นเมนู
ใช่ค่ะมีมากกว่านี้อันนี้จะเป็นเมนู signature แล้วก็เมนูที่ติด
signature
top อันดับ
ทีนี้ครับคุณติ๊กครับช่องทางในการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างเหรอครับโดยปกติแล้วในสื่อออนไลน์
อ่าจะเป็นเพจ Facebook ค่ะชื่อร้านราเมงเด็กหอค่ะ
ครับ ราเมงเด็กหอใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงตัวเลย
ในในส่วนของราเมงเด็กหอเนี่ยมี การสื่อสารอะไรบ้างครับให้กับลูกค้า
ก็จะมีเป็นเมนูใหม่ๆอะค่ะถ่ายแล้วก็โพสต์ลงตามกลุ่มต่างๆด้วยโดยใช้เพจเป็นตัวสื่อนำค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีโพสต์ไปหรือแชร์ต่อไปในกลุ่มต่างๆนะคะกลุ่มอาหาร
อืมสมมุติให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับผมว่าในการแชร์ในตามกลุ่มอาหารต่างๆเนี่ยมันช่วยยังไงบ้างครับ
เป็นการเข้าถึงลูกค้า
ครับ
ทั้งไกลและใกล้นะคะกลุ่มที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อกระจายสื่อช่องทางต่างๆให้กับลูกค้าได้รับทราบเผื่อบางทีใกล้ไกลเนี่ยก็คือเขาสามารถสั่งผ่านช่องทาง
ครับ
Delivery Platform ได้เลยค่ะ
อืมครับผมก็คือเรียกว่าเข้าไปในกลุ่มพวกนั้นแล้วก็โพสต์ขายของไป
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะมีก็มีคนติดต่อมาเยอะแยะมากมาย
มีค่ะ
ก็มีหลากหลายเมนูนะครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มชิมเป็นตัวไหนก่อนดีครับเนี่ย
ค่ะ อ่าเป็นชาชูทงคัตสึค่ะ
เป็น ชาชูทงคัตสึแล้วกันนะครับโอเค นี่ผมให้ดู ขนาดของชิ้นหมูก่อนนะครับ นี่คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่มีติดสาหร่ายอยู่ด้วยนะครับนี่โอ้โหชิ้นใหญ่มาก อ่ะ อันนี้จะเป็นเส้น
อันนี้เส้นค่ะ
นี่ครับผมคุณผู้ชมดูนะครับ อืม รสชาติอร่อยมาก
ค่ะ
คือเส้นมันจะมีความ
หนึบ
หนึบๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือคัดเลือกมาอย่างดีแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลองถ้ากินราเมงเนี่ย
ต้องซดน้ำ
ต้องซดน้ำใช่ไหมฮะโอเคครับ
ใช่ค่ะ
อ่านี่คุณผู้ชมดูน้ำนะครับ นี่ แหมชื่นใจมากเลยคุณติ๊กครับ คือเวลาซดน้ำไปแล้วเนี่ย มันจะมีข้าวโพดเข้ามาด้วย
ใช่
ก็เพิ่มความหวานไปอีก
เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปใช่ค่ะ
เออโอเคครับผมก็ปกติแล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะคุณติ๊กได้มีการจับคู่โปรโมชั่นไหมครับ
จับคู่โปรโมชั่นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะก็คือจะเป็นมีเซตที่เป็นจับคู่
ครับ
ของสายชาชูเองหรือน้ำซุปเองอะค่ะ
ครับ
ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเซตดูโอ
ครับ
กับเซตยกแก๊ง
ครับ
ค่ะก็อย่างเซตดูโอเนี่ยค่ะทางสื่อออนไลน์เองก็จะมีเป็นเซตดูโอสายชาชูเซตดูโอซุปทงคัตสึค่ะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกมาเลยค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าแล้วสมมติถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยดูโอกับอะไรได้บ้างครับ
ใช่ ถ้าสายชาชูอะค่ะก็จะเป็น main คือสายชาชูน้ำซุปก็คือเลือกได้ระหว่างโชยุทงคัตสึมิโซะทงคัตสึต้มยำค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเป็นสีน้ำ
อืมเป็นสีน้ำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคไอ้สองอันนี้ต่อมาเป็นชิมเป็นตัวอ่าทารุราเมงแล้วกันนะครับอันนี้ทานยังไงครับแนะนำนิดนึง
ค่ะ อันนี้แนะนำนิดนึงนะคะก็คือเราจะมีตัวต้นหอม
ครับ
หัวไชเท้าแล้วก็วาซาบิค่ะอันนี้สามารถใส่ลงไปในน้ำซุปเย็นได้เลยค่ะแล้วก็คือคีบเส้นเข้าไปในน้ำซุปแล้วก็ซดได้เลยค่ะ
อืมครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตามดูนะครับ
ค่ะ
อ่ะวิธีการแรกก็คือเราจะเอาวันนี้เทไปหมดเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
โอเคหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะเทนะครับหมดนี้เลยคุณผู้ชมดูนะครับ อ่าโอเคเราจะเทไปหมดเลยนะ คนก่อนนิดนึงไหมครับ
คนค่ะมีวาซาบิเดี๋ยวเพื่อเผ็ด
โอเค โอเคคนก่อนนิดนึงนะครับใช้ใช้ตะเกียบคนนะครับคุณผู้ชมฮะ อ่าโอเคเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับขออนุญาตวางตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เราจะเอาเส้นคีบเส้นใช่ไหมครับ
คีบเส้นใช่ใช่ค่ะ
อ่ะนี่คุณผู้ชม ผมจะคีบเส้นมานะครับแล้วก็จุ่มเลยไหมฮะ
จุ่มลงไปในน้ำใช่ค่ะ
จุ่มลงไปในน้ำนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช้อาหารได้เลยนะฮะ อื้อหือ แหมคือกินแล้วชื่นใจมากเลยครับ
เป็นไงคะ ใช่ค่ะ
นะรสชาติอร่อยชื่นใจมากเลยฮะ
ใช่จะได้ความจี๊ดจ๊าดของวาซาบิ
อืมครับผมโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวเมนูตัวนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่าหมูค่ะเป็นย่างน้ำค่ะ
ครับ
ที่ย่างน้ำที่ทางร้านเลือกเนี่ยก็คือจะได้ความหอมของเนื้อหมูที่อยู่ข้างใน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
เอาลองมาทานกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะจิ้มก่อนนะครับ ชื่อเรียบร้อยนะครับ โอเค อืม อืม มันก็จะมีความ ได้ความหอมของหมูใช่ไหมฮะก็เป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูแนะนำใช่ไหมฮะโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ต่อมาครับในเรื่องของการ Delivery กันบ้างนะครับในส่วนของอ่าคุณติ๊กเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วว่ามีช่องทาง
ค่ะ
Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และในส่วนของ Facebook เนี่ยคุณติ๊กมี Delivery เองด้วยไหมครับ
ไม่มีค่ะทางร้านยังไม่มี
อืม อ๋อยังไม่มีนะแต่มีแค่ว่ามารับที่ร้าน
ใช่ ใช่ค่ะรับที่ร้านได้เลยค่ะ
อืมครับผมโอเคทีนี้ต่อมาในเรื่องของช่องทางออนไลน์นะครับในแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Delivery พวกนี้นะครับผมคุณติ๊กได้มีการเข้าร่วมเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆไหม
มีค่ะก็คือเข้าร่วมจำหน่ายคู่กับเครื่องดื่ม
ครับ
ค่ะตามแพลตฟอร์มต่างๆ
แล้วมีเรื่องของโปรโมชั่นอื่นไหมครับที่คุณติ๊กเนี่ย
โปรโมชั่นอย่างอื่นเนี่ยเราวิเคราะห์จากกลุ่มลูกค้าโดยเป็นหลักนะคะว่าลูกค้าจะทาน main แล้วก็ทานของทานเล่นหนึ่งอันจับคู่เครื่องดื่มค่ะเราก็จะใช้เป็นเซตอิ่มเดี่ยวเพลินพุง
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ก็ top hit เหมือนกัน
ท็อปพิกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคทีนี้อยากจะให้นำเสนอนิดนึงสมมุติว่า ผู้ประกอบการเนี่ยเขารู้สึกว่า
ค่ะ
อยากจะ มีกลยุทธ์แบบคุณติ๊กบ้างนะครับสมมุติในเรื่องของการจับคู่สินค้าตรงนี้คุณคุณติ๊กใช้หลักการอะไรหรือว่าเชิงสถิติอะไรหรือเปล่าในการที่จะจับคู่สินค้าต่าง
ต้องวิเคราะห์จากฐานลูกค้าเป็นหลักค่ะช่วงแรกๆเนี่ยดูจากลูกค้าที่สั่ง
ๆครับ ครับ
ว่าสั่งเมนูไหนเยอะสุดแล้วเราก็ทำเมนูชุดนั้นออกมาใช่ค่ะอ่าก็คือต้องวิเคราะห์จากฐานลูกค้าเป็นหลัก
อืมครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าเมนู
ชาชูทงคัตสึ
ครับ
อ่าปกติเขาจะกดมาทีคือสองหรือไม่ก็สาม
ครับ ครับ
เราก็ทำเป็นเซตดูโอสายทงคัตสึเลยหรือไม่ก็เป็นยกแก๊งทงคัตสึ
เป็นเซตแบบนี้ครับ
ค่ะ
มันได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
เราทำทีเดียว เราขายในจำนวน
อ๋อ
volume เยอะๆทีเดียวเหมือนกันค่ะแล้วลูกค้าเนี่ยตัดสินใจง่ายเพราะว่าเขาเห็นจากเมนูแล้วโอเคไม่ต้องมานั่งกดเลือก
อืม ครับ
กดทีเดียวไปเลยสามแก้วสามชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และในเรื่องของราคาล่ะครับ
ราคาเรามีโปรโมชั่นลดให้ค่ะอย่างเซตดูโอเนี่ยเราจะลดจากเมนูหลักประมาณแปดบาท
ครับ
ค่ะเมื่อจับคู่กันแล้วก็ลดไปแปดบาทเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
ครับก็คือการที่เราทำเซตจับคู่พวกเนี้ยมันเหมือนกับเราได้ขาย
ค่ะ
volume ที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
และแล้วมันช่วยลูกค้าในในแง่ไหนบ้างฮะ
ช่วยในแง่ลูกค้าคือลูกค้าไม่ต้องใช้เวลาในการกด สั่ง Delivery นาน
ครับ
เขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่าอ๋อโอเคเขาสามารถเป็นอิ่มยกแก๊งก็ได้สามคนเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เซตดูโอทานสองคนก็ได้ค่ะ
อืมครับแล้วประหยัดเงินด้วยไหมฮะ
ประหยัดไปแปดบาท
ประหยัดไปแปดบาท
ใช่แล้วมีส่วนลดให้
ในแง่ของลูกค้าอาจจะไม่มองในเรื่องของประหยัดแปดบาทแต่เขารู้แค่เขารู้สึกว่าราคามันถูกลง
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์
ใช่ส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคครับในแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับคุณติ๊กได้มีการโปรโมทบ้างไหมครับ
ค่ะ มีค่ะทำผ่านโฆษณาค่ะผ่านแพลตฟอร์มต่างๆในการยิงแล้วก็เลือกช่วงเวลาค่ะต้องสังเกตแต่ช่วงเวลาจริงๆนะคะว่าแต่ละร้านเองหรือแต่ละโซนเองเนี่ยลูกค้าหรือกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายของคุณเองเนี่ยจะเข้ามาช่วงไหนอย่างติ๊กเองอะช่วงแรกๆก็คือลองยิงสิบโมงไม่ได้ผลเปลี่ยนสิบเอ็ดโมงเพื่อให้ดึงฐานลูกค้าเที่ยงอ่ะเริ่มกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องทดลองไปเรื่อยๆ
ในการทำโฆษณา ครับ แล้ว ครับ อืมครับ ครับ อืม ครับ มันต้องลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าในการซื้อโฆษณาโอเคจะบอกว่ามันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ใช่เพราะถ้าเกิดว่าคุณซื้อโฆษณาแต่คุณใช้ผิดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่
มันก็ไม่ได้ผล
มันก็จะวิ่งไปคุณจะเสียเงินฟรี
ก็จะเสียเงินฟรี
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยให้สังเกตจากลูกค้าตัวเองเป็นหลัก
ครับ
ว่าลูกค้าตัวเองเข้ามาช่วงไหนต้องการให้เห็นฟีดช่วงเวลาอะไรอะค่ะก็คือกดตอนนั้นเลย
ครับ มันจะเริ่มตอนนั้นใช่ไหมแล้วซื้อโฆษณาทีแพงไหมครับคุณติ๊ก
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในในกลุ่มช่องทางต่างๆของแพลตฟอร์มอะค่ะเขาจะมีพวกพี่ๆเนี่ยที่เข้าไปโพสต์นู่นนี่นั่นประสบความสำเร็จอะไรเราไปอ่านเขาเรียนรู้จากเขาอย่างอันเนี้ยติ๊กได้เคล็ดลับมาอันนึงค่ะยิงโฆษณาอยากให้เห็นอันดับแรกๆเลยยิงไปเลยห้าร้อย
ครับ ห้าร้อยบาท
นับหนึ่งถึงยี่สิบกดปิด
กดปิด
ใช่มันจะโดนไปประมาณยี่สิบห้าบาท
อ่า
แต่เราใช้งบประมาณคือห้าร้อย
ครับ
เพื่อดึงให้ยอดมันสูงขึ้นหมายถึงว่าฟีดของในตัวช่องทางต่างๆค่ะมันจะไปอยู่อันดับหนึ่งถึงอันดับห้า
อืม อืมครับผม
อ่า เราก็นับหนึ่งโอเคเราก็ปิด
ร้านของเราเนี่ยก็จะไปอยู่
ใช่
top top ของแอปพลิเคชันถูกไหมฮะอาจจะอธิบายนิดนึงครับคุณผู้ชมครับในการที่ยิงโฆษณาในส่วนของแพลตฟอร์ม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
Delivery นะครับก็คือหมายความว่าถ้าเราทำการซื้อโฆษณาเนี่ยร้านของเราเนี่ยก็จะสามารถคนเห็นเยอะขึ้น อาจจะอยู่บนบนเมื่อลูกค้าเปิดแอปมา ก็จะเจอร้านเราเลยนะครับเป็นการเพิ่มการสร้างการรับรู้นั่นเองนะครับผมก็นี่คือส่วนหนึ่งมาขยายความแล้วกันของคำว่าซื้อโฆษณาในแอปพลิเคชันออนไลน์คือยังไงนะครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างความรับรู้นะครับคุณติ๊กครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่ค่ะทางร้านค้าเองหรือร้านใหม่ๆอะค่ะต้องเลือกในช่วงเวลาของทางร้านเองว่าเหมาะสมกับช่วงเวลาไหนนะคะแล้วก็ต้องลองตัดสินใจกันดูค่ะ
อืม อืมครับผมนี่นะครับหนึ่งในเทคนิคของคุณติ๊กที่ฝากให้กับพวกเรานะครับผมอ่ะเคยสั่งเนี่ยไกลสุดมาจากไหนครับ
จากบางกอกใหญ่อะค่ะ
บางกอกใหญ่
ใช่อันนี้ถามจากพี่ไรเดอร์อันนี้ก็ ได้จากโฆษณาแต่โฆษณาอันเนี้ยที่ยิงไกลเนี่ยจะเป็น
ครับ
Facebook ค่ะเพราะ
ครับ
Facebook เนี่ยเราสามารถเลือกฐานลูกค้าได้เลือก area ได้
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมคุณติ๊กเลือกที่จะยิงไปถึงนู่นเลยครับหรือว่ายังไงฮะ
เพิ่มช่องทางการมองเห็นดีกว่าแล้วคืออีกอย่างหนึ่งในการตัดสินใจยิงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเปิดกันกี่โมงถึงกี่โมงนะคะดูคู่แข่งเป็นหลักอย่างในย่านนั้นน่ะคู่แข่งอาจจะเปิดเที่ยง
ครับ ครับ
แต่ติ๊กเปิดสิบโมงติ๊กต้องเลือกยิงเช้าให้เห็นว่าโอเคเป็นสิบโมงนะร้านเราเปิดเราจะได้ภาษีดีกว่า
อืม อย่างนี้แสดงว่าคุณติ๊กก็ต้องมีการทำการบ้านนิดนึงใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
ในบริเวณไหนเขาเปิดกันกี่โมงกี่โมง
ใช่ใช่ในตอนแรกค่ะที่ขายที่หอค่ะก็สำรวจพื้นที่เหมือนกันว่าในบริเวณหอระยะห้ากิโลสิบกิโลมีขายราเมงกี่เจ้า
ครับ ครับ
แล้วแต่ละเจ้าเนี่ยประเภทเส้นเป็นแบบไหนเราสู้เขาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แล้วพอมาลงพื้นที่หน้าร้านเองเนี่ยอันนี้ก็ใช้เวลาสำรวจประมาณสองอาทิตย์
ครับ
ในแอเรียเนี้ยทั้งหมดเองว่ามีราเมงกี่เจ้าแล้วมีอยู่ใกล้ไกลจากร้านเราแค่ไหนถ้าเราจะมาอยู่จุดนี้ค่ะ
ครับ ฐานข้อมูลตรงนี้มันช่วยในการที่เราดำเนินธุรกิจบ้างไหมครับ
ช่วยวิเคราะห์ได้เลยว่าธุรกิจเราจะไปต่อได้ไหม
ครับ
แล้วก็ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครอันเก่าเนี่ยอยู่บนหอพักค่ะแถวนั้นน่ะก็จะเป็นหอพักเยอะ
ครับ
นะคะก็คือจะได้กลุ่มคนที่พักหอพัก timing ในการเปิดเราเปิดดึกขึ้นเพื่อรองรับกลุ่มที่กลับมาจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่หอเราก็สั่งแต่อันเนี้ยพอมาเลือกตรง
อืม
ที่ตลาดตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
อันเนี้ยจะต้องเลือกเช้าขึ้น
อืม
เปิดลูกค้าส่วนใหญ่จะเสร็จประมาณสองทุ่ม
ครับ
อ่ะอันนี้เราก็ปิดร้านได้เลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดดึกเพราะอันนี้จะเป็นหมู่บ้านซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม ครับ อืมแสดงว่าตอนพอเรามาเปิดเป็นหน้าร้านมันเปิดมีกี่โมงถึงกี่โมงยังไงบ้างครับ
อ่าหน้าร้านเปิดสิบโมงค่ะถึงสองสามทุ่ม
ถึงสามทุ่ม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าช่องทาง Delivery จะเปิดสิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
คุณติ๊กคิดว่า เคล็ดลับความสำเร็จของคุณติ๊กเนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถแชร์ได้บ้างครับคุณติ๊ก
เคล็ดลับของติ๊กคือรักในสิ่งที่ชอบนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลงมือเรียนรู้กับมันปฏิบัติเลยว่าเราทำได้หรือไม่ได้ตอบโจทย์ของตัวคุณเองว่าวันเนี้ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าค่ะ
อืม อืมอันนี้คือเรียกว่าเป็นเคล็ดลับ
ใช่
คุณติ๊กใช่ไหมครับผมก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้วคุณติ๊กผมอยากให้คุณติ๊กลองฝากเรื่องราวดีๆและแรงบันดาลใจอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ แรงบันดาลใจติ๊กอะค่ะ มาจากโอกาสที่ดีได้รับมาจากคนอื่นนะคะเรียนรู้กับมันแล้วก็ต่อยอดพัฒนาฝีมือให้ได้แล้วคุณจะสำเร็จค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณติ๊กนะครับก็ได้รับเรื่องราวดีและแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายเลยครับหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาจากสิ่งที่คุณติ๊กพูดนะครับองค์ประกอบของคำว่าโชคดีนะครับซึ่งโชคดีเนี้ยมาจากสององค์ประกอบครับหนึ่งโอกาสที่ดีสองคือการเตรียมตัวที่พร้อมคุณติ๊กเขาไม่รู้หรอกครับผมว่าเขาจะได้รับโอกาสที่ดีเมื่อไหร่แต่ตัวของเขาเองนั้นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสนะครับอยากจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมว่าคุณไม่รู้หรอกว่าชีวิต
ใช่ค่ะ
จะนำพาอะไรมาแต่ขอเพียงแค่คุณเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตนั่นเองเหมือนกับที่คุณติ๊กทำนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณติ๊กมากเลยนะครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้รับข้อคิดดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ ในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำในที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณติ๊กและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ สวัสดีครับ ความสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จใส่เคล็ดลับกับสูตรเด็ดแล้วต่อยอดผ่านสื่อออนไลน์